ราชการทหารเรือ
โอ้
โอ้เป็นทหารเรือเหมือนกันเหรอ
ทหารเรือนี่กันนะ
ขอร้องเพลงทหารเรือได้ไหมคะ
เออ
เอ่อ ลืมหมดแล้ว
ลืมหมดแล้วเออ
ลืมหมดแล้ว
ลาออกมานานแล้ว
โอ้งั้นเจอกันเจอกันแล้ว
เอ่อผม เป็นนักเรียนเริ่มต้นพอจบมัธยมต้น ก็มาสอบเข้านักเรียนจากทหารเรือ
เออ
สองพันห้าร้อยสิบสอง ไม่ทราบว่า
โอ้โห
ผมกำลังเกิด
กันนะ
ยังไม่เกิดเลย
อืม
เอ่อเรียนอยู่สองปีรับราชการถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ
เออเออ
ลาออก
เออ
ไปเดินเรือ
เออ
สุดท้าย อยู่ในวงการเดินเรืออยู่ประมาณ สามสิบ ปี
โอ้โหเจอทหารเรือเจอทหารเรือแล้ววันนี้
แล้วก็
เออ
คือคือก็ได้ตามที่ฝันนะฝันอยากเป็นกัปตันเรือแต่จริงผมสายสื่อสาร
เออ โอ้โห อ๋อ
นะ เราก็ไปตรงนั้นค่อนข้างเหนื่อย ในระหว่างเส้นทาง ที่ทำงานเนี่ยรู้ว่างาน งานเรือมันงานผิดธรรมชาติ
อ๋อ
คนต้องอยู่บนบก แต่เราไปอยู่ในน้ำ
อ๋อ
เวลาเวลาถูกซื้อไปหมดเลยนะ
อืม
ดูเหมือนเงินเดือนจะเยอะเงินเดือนล่าสุดที่เคยสูงสุดที่เคยได้ก็แสนต้นๆแต่มัน
เออ
อืม
ซื้อเวลาเราไปหมดเลยนะ
อ๋อ
อืม
แล้วผมก็มีเพื่อนฝูงที่ทำ ออนไลน์ผมถึงบอกว่า ผมเข็ดกับออนไลน์เนื่องจากว่าผม มันเหนื่อยทีนี้อยากจะรวย
เออ
มีเพื่อนมาแนะนำ
เออ
อ่า
ทางลงทางลัดเราเราประเมินตัวเองนะเราทำไม่ได้
อ่า
ทางลัด
อ่า
นะไม่รู้จะไปชวนใคร ก็เลยฝากความหวังไว้กับเพื่อนเพื่อนก็รับประกันแหละเอามาลงทุนกับเรา
อ่ารับประกัน
เออ
อยาก
<laughs> น่าสนใจ
รวยเอาเงินมา
เออ
รู้มีเงินผมหมดตรงนี้
เออ
หมดไปหลายแสนนะครับไม่ใช่บริษัทเดียวนะครับ
อืม
อ๋อลงไปทุกที่
หมดไปเยอะ แล้วก็ที่ท่านกำลังจะ convince ผมให้สมัคร ผมก็เคยสมัครมาแล้วนะครับ
อืม
ผมเคยรู้จักกับคุณประภาคารเมืองมั่น
โอ้โห
นะ
รุ่นนั้นเลย
คุณประภาคารนี่บอกเลยพี่
อ่า
เอ่อมีผู้หวังที่ไหนมาบอกผมเดี๋ยวผมไปปิดให้
อ่า อ่า
เออ
ผมพาคุณประภาคารไปสิบราย
อ่า
ปิดไม่ได้ทั้งรายเดียว
<laughs>
ระดับแม่ทีมนั่นแหละ
เออเอา เออ
พี่ พี่นะพี่พามาหาผมสิบรายที่นี่นะ พี่
ผมเลย
ผมให้เก้าสิบเก้าเลยเก้าสิบเก้า
ผม
เออ
เปอร์เซ็นต์
เลยเกิด ในขณะที่ชวนผมเนี่ยนะ
เออ
ครับ
ด้วยความโลภผมก็อยากนะผมก็อยาก
เออ
เออ
สบายอยากรวย
ครับ
เออ
แต่ประเมินดูแล้วตัวเองทำไม่ได้
อ๋อวิ
เออ
ไปฝากความหวังกับใครได้ใครจะช่วยผมได้
เออ
วิเคราะห์
ช่วยได้จริงไหม
ครับ
วิเคราะห์
พอช่วยได้จริงโอเค ผม
เออ
เท่าที่ผ่านมาผมยังไม่เคยเจอคนจริง
อืม
ที่ช่วยได้จริง
อืม
อืม
จะชวนไปทำธุรกิจเนี่ยบอกว่าจริงช่วยได้พอถึงเวลาจริงๆไม่เห็นมี
อืม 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 อืม
ไม่
ใครช่วยผมได้ทุกคน
ครับ
อืม
ช่วยได้อย่างเดียวช่วยผมเสียเงิน
ฮ่า
<laughs>
เอาสินค้ามาเดี๋ยวผมไปขายให้
ครับ
เออ
มันก็ขายได้แต่มันไม่ให้ตังค์เราอ่ะ
เออ
อ๋อมีอย่างนั้นอีก
มีงานอีก
เออ
เออทำไง <laughs> ผม
<laughs> เจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลย รอบนี้ก็ขอเวลา
เออ
อยากจะแก้มือเหมือนกันแต่ขอเวลาหน่อย อยู่กับผู้ที่มีประสบการณ์จะ
อ่า
เออ
มีความจริงใจแค่ไหน
แต่ปีนี้
เออ
นะ
พี่ต้องทำนะ
อ่ะ
ตัวเลขของพี่อ่ะพี่ต้องคิดอะไรต้องทำ
อ่าเห็นไหมอาจารย์ท่านดูเป็นนะ
ครับ
ดูสัตว์
ท่านทักวันเดือนปีเกิด
ล่าสุด ล่าสุดก็คือเดินเส้นทางขายตรงไปไม่ได้แล้ว
อืม
เงินทองที่ ทำงานสายเรืออยู่ประมาณกับเอกชนเนี่ยนะประมาณสามสิบปีนี่ก็พอมีตังค์อยู่ นิดหน่อย ก็ไปซื้อที่ซื้อทางซื้อมาขายไปขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
อืม
ตอนนี้มีที่นครนายกติดอยู่สี่แปลง
สวยๆเลยอ่ะ
แปลงละหนึ่งไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบตารางวาขายแค่แปลงละล้าน
เห็นแล้ว โฆษณาเลยพี่
ที่คนอื่นในขณะเดียวกันเมื่อเราเดินทางมาสายนี้แล้วก็มีพรรคพวกอย่างเช่นคุณปฏิวัติอะไรเงี้ยนะ
ครับก็
มีทุน มีทรัพย์ส่วนมากที่ผมติด
อืม
ติดทรัพย์ซะมากกว่าไม่ติดทุน
เออนี่ก็ลำบาก
ผมติดทรัพย์ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยอยากจะให้ทำให้จบแปดไร่ตรงเรียบด่วนนะ คุณปฏิวัติทราบดีนะแปดไร่
ครับเดี๋ยวมาช่วยกันเนี่ย
ตารางวาแค่
สองแสนเจ็ดสองแสนแปดนะ
สองแสนแปด ผมพาไปเซ็นสัญญาได้เลยแต่อย่าไปผูกมัดกันนะว่าจะต้องให้ผมขายคนเดียวเขาไม่ทำให้